เมื่อคืนฝนตกหนัก
อ่านี่น้ำขังเลย
นี่คือสภาพความเป็นจริงเลยคราบน้ำนะที่มันเกิดสะสมซ้ำแล้วซ้ำอีกหลาย
อ๋อคราบน้ำอ่า
ๆ ปีนะครับ
ครับ
ลงมาที่วงกบประตูหน้าต่างที่เป็นไม้
ครับ
ก็เสียหายอีก
เรื่องไฟฟ้าครับ
นะครับ ถ้าจังหวะที่เราไปกดแล้วน้ำมันรั่ว
ครับพี่ ครับ
นะครับ อันเนี้ยมันช็อตเลย มันเสียหายมันถึงถึงกับชีวิตเลย
อืม ครับ สวัสดีครับทุกคนเข้าสู่ช่วงหน้าฝนกันอีกแล้วนะครับฤดูที่หลายคนกลัวแต่ไม่ใช่กลัวเพราะว่าฝนตกแต่เมื่อฝนตกเนี่ยมันทำให้เกิดปัญหาน้ำรั่วซึมในครัวเรือนนั่นเองครับวันนี้ผมจึงขอพามาดูบ้านหลังหนึ่งที่มีปัญหาน้ำรั่วซึมทุกปีแต่ปีนี้เขาไม่ต้องกังวลครับเพราะว่าจระเข้จะเข้ามาช่วยแก้ปัญหาไม่ให้บ้านหลังนี้เกิดปัญหาน้ำรั่วซึมอีกต่อไป
เมื่อกี้น้ำที่รั่วมันเป็นระเบียงห้องนอนปะ
และตอนนี้ผมก็อยู่กับพี่โน้ตผู้เชี่ยวชาญจากบริษัทจระเข้ที่จะเข้ามาให้คำแนะนำกับพวกเราในวันนี้พี่โน้ตครับ
ห้องนอนชั้นสองเนาะ ปูกระเบื้องไว้ใช่ปะ เดี๋ยวเราต้องไปดูพี่ว่าแก้ได้ อ่ะฟิตสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ พาปัญหามาให้พี่อีกแล้ว
อ่ายินดีมากเลยครับฟิต
ครับจากที่พี่โน้ตสำรวจบ้านหลังนี้พบปัญหาน้ำรั่วซึมหลายจุดไหมครับพี่
อืม เมื่อคืนนะฝนตกหนักเลยโซนเนี้ยฟิตใช่ครับ
หนักด้วย ครับ
แล้วก็เอาตรงๆนะรั่วทุกจุดเลยที่เป็นระเบียงของบ้านนี้
ทุกจุดเลย ครับ
นะครับ แล้วเจ้าของบ้านแจ้งพี่ว่ารั่วทุกปีด้วยครับฟิต
ทุกปีด้วย
ใช่ความเสียหายมันลงมาที่ชั้นล่าง แล้วสร้างความเสียหายค่อนข้างมากเลยครับ
ครับ โอ้โหเจ้าของบ้านน่าจะเป็นกังวล
ใช่เลย
ถ้างั้นเราไปดูกันเลยไหมพี่
อ่ะไปดูปัญหากัน
ไปดูกันเลยครับเชิญเลยครับพี่
ครับผม ครับ มาฟิตครับ
ครับ
อ่ะเรามาเริ่มดูปัญหากันครับ
อ่าจุดแรกมา
อันนี้ก่อนเลยฟิตเห็นอันนี้ไหมครับ
เฮ้ย <laughs> อะไรอะพี่
อะไรเอ่ยเห็ดหูหนูเนี่ยแหละเห็นไหมนี่คือโครงสร้างของตัวตู้ที่เป็นไม้ฟิต
ครับ
น้ำสะสมรั่วซึมครับ
อ่าครับ
จนธรรมชาติสร้างเห็ดหูหนูขึ้นมาเลย
โอ้โห
กินไม่ได้นะฟิตกินไม่ได้นะอ่ะฮะเนี่ยฟิตดูกับโครงสร้างของตู้นี่นะครับมันเริ่มมีปัญหาแล้วจากการรั่วซึมของน้ำเห็นไหม
ไม่ได้นะโอเคพี่ ครับ อ่าครับ ครับพี่
มีคราบน้ำไหลเพราะเมื่อคืนนี้ฝนตกหนัก
ครับพี่
ตู้นี้มีโอกาสเสียหายเนี่ยอันนี้คือจุดแรกที่เสียหายกับเฟอร์นิเจอร์เนาะ
ครับพี่
แล้วฟิตดูข้างๆครับผนังปูน
อ่าอันนี้มีคราบ
มีคราบขาวๆออกมา
ครับ
คราบแบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆนะมันต้องมีการสะสมของน้ำมันบ่งบอกว่าปัญหานี้เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกหลายๆปี
ครับ อ่า ครับ
ปัญหานี้ถึงเกิดนะครับแล้วมันลามลงมาถึงนี่เลยฟิตวงกบไม้ครับ
อืมครับพี่ วงกบไม้ครับ
วงกบไม้เนี่ยเจ้าของบ้านเขาซ่อมใหม่ไปพอน้ำมันซึมมาจนไม้มันเริ่มผุ
ครับ
เขาก็เปลี่ยนเป็นวงกบอลูมิเนียมอันนี้คือปัญหาที่มันเกิดมาเชื่อมโยงกันเกิดความเสียหาย
โอ้ครับ ครับ
และอีกอันหนึ่งที่พี่อยากให้พี่ดูเป็นปัญหาที่พี่กังวลมากเลยพี่ดูนี่ครับ
ครับพี่อ่าเรื่องไฟฟ้าครับ
สวิตช์ไฟ นะครับถ้าจังหวะที่เราไปกดแล้วน้ำมันรั่ว
ครับพี่ ครับ
นะครับอันนี้มันช็อตเลยมันเสียหายมันถึงถึงกับชีวิตเลยอันตรายมาก
อืม ครับ ครับ
นี่ด้านนี้พี่ดูมีแผงควบคุมมีสวิตช์ไฟหลายตัวเลย
อ่า โอ้โห วันนี้ชุดใหญ่ชุดใหญ่เลยครับ
เนี่ยครับถ้าน้ำมันรั่วมาโดนจุดเนี้ยแล้วถ้าเราไม่ได้อยู่ที่บ้าน
ครับพี่ ครับ
ปัญหาเรื่องนี้เรื่องใหญ่เลย
อืมครับพี่
อ่าอันนี้เพียงแค่ระเบียงจุดแรกนะจุดหนึ่งนะ
จุดเดียว
ใช่เดี๋ยวพี่พาไปดูอีกปัญหาหนึ่ง
ไปเลยพี่
ครับผม
ครับ จุดต่อมาปัญหาตรงนี้เป็นยังไงครับพี่
ครับฟิตเหมือนเดิมเลยเมื่อสักครู่นี้เราเริ่มมาจากที่ชั้นหนึ่งเนาะป
ชั้นหนึ่งัอ่าครับ
ญหาน้ำรั่วซึมจากระเบียงชั้นสอง
ครับ
ตอนนี้เราขึ้นมาที่ชั้นสอง
ชั้นสอง
น้ำรั่วซึมจากระเบียงที่อยู่ข้างบนชั้นสาม
ไม่จบ
นะครับ
ครับ
นี่คือภาพปัญหาเลยฟิต
อ่าครับ เป็นยังไงครับพี่
บัวไม้พวกนี้ครับที่เป็นบัวของฝ้าเนาะเป็นไม้ครับเวลาโดนน้ำเข้าไปอ่ะมันจะเสียหายมันจะพองมันจะหลุดนะครับ
ครับ อืมครับ ครับผม
แล้วมันก็ไหลซึมลงมาที่ผนัง
อ่า นี่เป็นวอลเปเปอร์ป่ะเนี่ยพี่
อ๋อไม่ใช่เลยครับนี่คือคราบน้ำนะ
ไม่ใช่ อ๋อคราบน้ำอ่า
ที่มันเกิดสะสมซ้ำแล้วซ้ำอีกหลายๆปีนะครับ
ครับ
ลงมาที่วงกบประตูหน้าต่างที่เป็นไม้
ครับ
ก็เสียหายอีก
เสียหายต่ออีก
ลงไปที่พื้นครับฟิต
ครับผม
ก็เป็นบัวพื้นพวกนี้ก็เสียหายอีกครับ
ครับเสียหายอีก
และที่สำคัญเลยพื้นครับพื้นไม้ปาเก้สวยๆครับฟิต
ครับผม อ๋อครับ
มันก็มีโอกาสที่จะบวมพองการแก้ไขพื้นไม้ปาเก้ค่อนข้างยุ่งยากมากเลยยังไม่จบแค่นี้ครับฟิต
ครับ
เวลาที่น้ำมันมีปัญหากับระเบียงใช่ไหมครับ
ครับผม
แล้วมันสะสมเยอะๆจนมันล้นข้ามเข้ามาในตัวบ้าน
ครับ
เข้ามาถึงตัวบ้านนี่ฟิตดูปัญหาตรงนี้ครับ
อ่านี่อู้นี่ชัดเลย อันนี้ชัดเลยพี่ครับ
อันนี้ เป็นสิ่งที่พี่กังวลที่สุดเลยเกี่ยวกับอะไรครับฟิต
ครับผม อันนี้น่าจะไฟฟ้าด้วยใช่ไหมพี่อ่า
ไฟฟ้าใช่ครับนี่คือโคมไฟครับฟิตถ้าเกิดว่าน้ำมันรั่วซึมมาโดนโคมไฟ
ครับ อ่า ครับ
สวิตช์ไฟสายไฟที่อยู่บนฝ้าแล้วมันช็อตต่อให้เราอยู่บ้านหรือไม่อยู่บ้านปัญหาแบบนี้น่ากลัวและน่ากังวลมากเลยครับ
อืมครับ ครับ อ่า
เห็นหมดแล้วว่าปัญหาคืออะไรฟิต
ครับพี่
แต่เดี๋ยวพี่พาไปดูต้นเหตุของปัญหาให้เห็นจะๆว่ามันเป็นยังไง
ไปดูเลยไหมพี่
อ่ะเดี๋ยวขึ้นไปดูกันครับ
ครับพี่
ฟิตครับ
ครับพี่
พี่พาฟิตขึ้นมาบนชั้นสามแล้วนะ
ครับ เพราะว่า
จากจุดนี้ก่อนเลยฟิตดูนะครับนี่คือบริเวณหลังคา
ครับ
ตรงนี้เป็นระเบียงครับเป็นจุดรับน้ำ อย่างดี
เต็มเต็มเลย
จุดหนึ่งเลยครับฟิต
ครับ
พอน้ำฝนตกใช่ไหมครับจากหลังคามันจะไหลมารวมกันเนี่ยฟิต
ครับผม
เมื่อคืนฝนตกหนัก
อ่า นี่น้ำขังเลย
นี่คือสภาพความเป็นจริงเลย
ครับ
น้ำขังนะครับ
ครับผม
ฟิตพอทราบไหมว่าปัญหาที่น้ำมันขังได้ขนาดนี้มันเกิดจากอะไรให้ฟิตลองเดา
น่าจะมีอะไรไปอุดที่ระบายน้ำใช่ไหมพี่
นะถูกต้องเลยฟิตนี่เดี๋ยวพี่ดึงให้ดูเลยนี่เลย
อ่านี่โอ้โหนี่ชัดเลย
ใบไม้ครับ
โอ้นี่ไหลไหลยาวเลย
เนี่ย หันไปดูข้างๆบ้านเรามีต้นไม้ใหญ่ร่มรื่นเลยครับเป็นสวนของบ้านนี้นะครับแล้วใบไม้พวกนี้มันมาอุด
ครับ ครับผม อ่าปลิวมา
ตามท่อน้ำนี้ครับทำให้น้ำไม่สามารถไหลได้นะครับอันนี้คือปัญหาที่ทำให้น้ำท่วมขังบริเวณตรงนี้ได้นะครับฟิต
ครับ ครับผม ปัญหาหลักๆเลย
ใช่ครับ
ครับ
ทีนี้เราจะแก้ไขกันยังไงดีนะครับวิธีการแก้ไขนะครับพี่แนะนำมีครับเจ้าของบ้านทุกบ้านนะครับควรหมั่นมาดูแลบริเวณท่อระบายน้ำตรงนี้
ครับ ครับ
ว่ามันยังระบายได้ไหม
ครับพี่
น้ำยังไหลได้ดีไหมอันนี้เป็นจุดที่ทำเองได้นะครับ
อ่าครับ
แต่ต่อมาเมื่อเราเช็คแล้วเราเปิดทางน้ำเก็บใบไม้ให้น้ำระบายได้แล้ว มันพอหรือเปล่าในเรื่องของ
ครับ
slope หรือความลาดเอียง
ครับ
บางจุดอย่างเช่นจุดด้านนู้นครับฟิต
อืม ครับ
น้ำมันก็ไปขังอีกด้านหนึ่ง
ครับ
ด้านตรงข้ามกับท่อที่มีทางระบายน้ำใช่ไหมครับ
ครับ
ถ้าให้พี่เสนอนะครับเราสามารถไปเพิ่มจุดระบายน้ำตรงนั้นเพิ่มได้
อ๋อ เพิ่มอีกจุดหนึ่งครับ
นะนะครับไปเจาะเพิ่มแต่ต้องปรึกษาช่างก่อนเนาะ
ครับ
เจาะแล้วเพิ่มท่อให้น้ำมันไหลลงไปได้ข้างล่าง
อืมครับ
นะครับอย่างบ้านนี้โอเคเลยเพราะว่าข้างล่างคือสวนของเรา
ครับ
มันสามารถระบายน้ำที่ขังตรงนี้ออกไปได้เผื่ออนาคตไปด้วยครับฟิต เราสามารถทำกันซึมบนนี้ได้ฟิต
อ๋อทำกันซึมตรงนี้เลย
ใช่ครับทำกันซึมอยู่บนนี้ด้วยสินค้าที่เรียกว่าจระเข้เฟกชิล
ครับ มันคืออะไรครับพี่
อ่ามันเป็นกันซึม cement base ส่วนผสมเดียวครับ
ครับ
เปิดกระป๋องมาเป็นผงปูนแล้วก็ผสมน้ำ
อืมครับ
สามารถทาและก็ยึดเกาะบนพื้นผิวที่เป็นทรายล้างและก็บนผนังปูนแบบนี้ได้เลย
ครับ
นะครับแล้วก็ทนการแช่ขังของน้ำด้วยสมมุติบางทีเราไม่อยู่บ้านนานๆ
ครับผม
แล้วมันมีใบไม้มาอุดท่ออีกเฟกชิลเนี่ยก็จะทนทานในการแช่ขังของน้ำไปได้ด้วย
อ่า อุ้มน้ำไว้
นะครับผม ใช่อยากให้ฟิตมาดูเพิ่มนิดนึงครับฟิต
ครับ ครับพี่
ให้เห็นปัญหาชัดๆนะครับฟิตจะเห็นของรอยแตก เนี่ยมันมีคือรอยร้าวของพื้นกับผนังครับ
อืมครับ ครับ
มันอยู่ไปนานๆน่ะรอยร้าวพวกนี้มันเกิดขึ้นได้
ครับผม
แล้วน้ำมันจะรั่วซึมลงไปแล้วถ้ามันสะสมมากๆขนาดนี้ฟิต
<laughs> ครับ ครับผม
มันจะกระโดดข้ามที่เรียกว่าธรณีประตูเนี่ยที่เป็นไม้เนี่ยก็ผุเข้าไปในตัวบ้าน
ครับ เข้าเป็นตัวบ้านอีก
ไปเจอไม้ในบ้านพื้นไม้ในบ้านพองอีก
ครับ อ๋อ นี่เสียหายหนักเลย
แล้วถ้ามันท่วมจนเยอะถึงโคมไฟ
อาอ๋อจุดจุดนั้นอาครับ
chandelier ตรงนั้น นั่นแหละนั่นคือจุดที่อันตรายที่สุดเลยที่พี่กังวลทีนี้พี่อยากรู้หรือยังว่าจะแก้ปัญหานี้ยังไง
อยากดูแล้วพี่
อ่ะเดี๋ยวพี่พาฟิตไปดูวิธีการแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นกับบ้านหลังนี้บนระเบียงทั้งหมดกันนะครับด้วยจระเข้เฟกชิล
ครับ
วัน เค กัน
จัดไปเลยครับพี่
อ่ะเชิญครับฟิตไปดูกัน
ครับ
ครับ ครับฟิตเรามาอยู่กันที่ระเบียงชั้นสองครับผมเป็นต้นเหตุของปัญหาที่น้ำรั่วซึมไปข้างล่างที่เคาน์เตอร์วิธีการแก้ปัญหานะครับฟิตพี่แบ่งออกเป็นสองเรื่องเนาะ
ครับพี่ อาครับ ครับ ครับ
พี่เห็นปัญหาของพื้นตรงเนี้ยที่ปูกระเบื้องไว้
ครับผม
กับตัวสายล้างการแก้ปัญหาตรงนี้ในสภาพอากาศที่ฝนตกเมื่อคืน
ครับ
ฝนตกหนักฟิตจะเห็นหลังคาอยู่ด้านบน
อืมครับพี่
ฝนตกลงมาน้ำมันขังและยังเปียกอยู่ความชื้นยังคงสะสมอยู่ที่พื้นที่เราจะทำกันซึมตรงนี้
ครับ
ค่อนข้างมากอยู่นะพี่อยากจะซ่อมร่องยาแนวด้วยเทอร์โบพัดก่อนนะครับซ่อมให้มันเต็มก่อนแล้วมันเซ็ตตัวเร็วครับ
ครับ ครับพี่ อืม
ไม่เกินหกชั่วโมงเนี่ยมันสามารถเปิดใช้งานได้แล้ว
อ๋อครับ
นะครับแล้วมันก็สามารถยาลงไปบนพื้นที่แบบนี้ได้
ครับ
นะครับจากนั้นชื้นแบบนี้เปียกแบบนี้ฝนเพิ่งตกหนักๆไป
ครับพี่ ครับ
กันซึมตัวไหนจะมาทาได้
ครับ
นะครับพี่แนะนำเลยเป็นจระเข้เฟกชิลครับผม
อ๋อ
มันสามารถทาทับบนกระเบื้องเดิมได้
อ๋อ
แล้วก็เป็นทาต่อเนื่องไปบนทรายล้างตรงนี้ได้ด้วย
ทรายล้างได้ด้วย
ด้วยที่มันเป็นกันซึม cement base ส่วนผสมเดียวจระเข้เฟกชิลนะครับมันสามารถทำงานบนสถานการณ์บนสภาพอากาศแบบนี้ได้นี่คือข้อดีของจระเข้เฟกชิล
ครับ อ๋อครับ ครับ
นะครับการทำงานไม่ได้ยากเลยฟิตพลิกดูที่ แพ็กเกจด้านหลัง
ครับ
จะมีบอกเลยกระบวนการทำงานใช้ยังไงผสมยังไง
อ๋อ ครับ
สามารถใช้งานได้เลย
พี่โน้ตครับทาเสร็จแล้วหนึ่งเที่ยวเนี่ยผมใช้งานได้เลยไหมครับ
ยังครับผมกันซึมต้องทาสองเที่ยวครับ
อ๋อครับ
ไปดูที่พื้นนะครับเราทาเฟกชิลทับบนกระเบื้องเดิม
ครับพี่ ครับ
มันยังกลบกระเบื้องเดิมไม่มิดเลย
อ๋อ
อีกส่วนหนึ่งครับบริเวณที่เรามีไฟเบอร์เมดไปติดไปตามมุมครับ
ครับ
กันซึมเฟกชิลก็ยังกลบไม่มิดเลยนะครับเพราะฉะนั้นกันซึมตัวนี้
อ๋อ ครับ
ต้องทาสองเที่ยวถึงจะสมบูรณ์ครับผม
อ่า ครับแล้วอย่างนี้ผมสามารถเดินได้เลยไหมพี่หลังจากทาเที่ยวที่สองเสร็จแล้ว
อ่าพรุ่งนี้เช้าครับฟิตสามารถเดินเหยียบได้เลยแต่ถ้าปฏิกิริยากันซึมมันสมบูรณ์นะครับประสิทธิภาพสมบูรณ์ที่สุดควรทิ้งไว้อย่างน้อยสามวัน
ครับ ครับ สามวัน
หรือเจ็ดวันก็ยิ่งดีเลยครับฟิต
อ๋ออย่างนี้นี่เองนะครับพี่
ครับผม
ปัญหาบ้านเยอะ แต่จระเข้เยอะกว่า จระเข้ช่วยปกป้องทั้งบ้าน
เป็นยังไงครับฟิต
ครับ
สำหรับปัญหาในหน้าฝนที่จระเข้เข้ามาแก้ปัญหาให้วันนี้ครับ
โอ้โหพี่คิดว่าเจ้าของบ้านเนี่ย happy แน่ๆที่พี่โน้ตได้เข้ามาช่วยแก้ปัญหาในวันนี้ครับแล้วก็คุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยสามารถนำวิธีการเหล่านี้นะครับไปเป็นแนวทางในการแก้ปัญหาที่บ้านตัวเองได้อีกด้วยใช่ไหมพี่
ยินดีครับ ใช่ครับผมในหลายๆบ้านนะครับอาจจะมีปัญหาหลายๆอย่างแตกต่างกัน
ครับ
นะครับสามารถโทรเข้ามาคุยเข้ามาติดต่อในการแก้ปัญหาที่ถูกต้องใช้สินค้าที่ถูกต้องได้
ครับผม ครับ
ทางช่องทางไหนครับฟิต
เดี๋ยวขึ้นช่องทางให้ตรงนี้เลยนะครับเรามีทีมผู้เชี่ยวชาญคอยให้คำแนะนำปรึกษาอยู่นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราชาวจระเข้นะครับเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆจากพวกเราก็วันนี้ผมต้องขอขอบคุณพี่โน้ตและทีมช่างเทคนิค
ใช่ครับ ครับ ครับ
มากๆเลยนะครับที่เข้ามาช่วยแก้ไขปัญหาและให้คำแนะนำกับพวกเราในวันนี้นะครับ
ปัญหาบ้านเยอะ
จระเข้เยอะกว่า
ใช้จระเข้ร่วมกัน
ปกป้องทางบ้าน
สวัสดีครับ